ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ กระแสฮอตและมาแรงมากๆสำหรับหนุ่มโสดที่มีชื่อว่าหนุ่มเกรทวรินทร์เพราะแม้แต่นางเอกอารมณ์ดีอย่างแจ็คกี้ชัครินมิ้นยังแอบปลื้มเดินหน้าจีบแบบรัวๆแต่ฝ่ายชายก็ยังใจแข็งอยู่นั่นเองแจ็คกี้ก็เป็นผู้หญิงที่ถือว่าอยู่ในสเปคในระดับหนึ่งพูดตรงๆว่าไม่ใช่เขาไม่ดีผมนี่แหละอาจจะไม่ได้แบบว่าตกลงปลงใจกับใครแต่ล่าสุดนะคะก็ทำเอาเสียงเชียร์สนั่นโซเชียลหลังได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่เกรทและก็น้องแจ็คกี้พร้อมแคปชั่นระบุว่าละลายปะล่าฉันอะละลายแฮชแท็กท่านี้พี่เกรทขอค่ะช็อตนี้นะคะทำเอาเหล่า FC แหกคอมเมนต์กันสนั่นเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันจริงๆนะคะว่าแต่หนุ่มเกรทใจอ่อนหรือยังคะหรือว่าจะตกลงปลงใจกับสาวคนไหนก็รีบๆปลงใจเลยนะคะเพราะว่าทางบ้านเชียร์เยอะมากๆค่ะ